สถานที่ที่มันอาจจะดู cliché มันอาจจะดูว่าแบบไม่มีอะไรใครๆก็ไปกันจริงๆแล้วถ้าเราไปศึกษาเรื่องราวของมันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งเลยก็ได้
อืม
นี้เราจะไปเที่ยวกันที่เมือง Agra เป็นเมืองที่มี UNESCO World Heritage นะคะอยู่ถึง 3 แห่งด้วยกันในเมืองเดียวเลย รวมถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือทัชมาฮาลที่ทุกคนน่าจะรู้จัก Agra เนี่ยเป็นเมืองที่มาบูมในยุคของอิสลามค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในเมือง Agra ปัจจุบันเนี่ยมันมาบูมจริงๆในสมัยของพระเจ้าอักบามหาราชแห่งราชวงศ์โมกุลนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะวาร์ปจากตัวเมือง Agra ไปที่ฟาเตปูซิครีนะคะเป็นเมืองหลวงใหม่ที่อักบาเนี่ยสร้างขึ้นมาหลังจากที่เขาชนะศึกสงครามกับแคว้นคุชราชนะคะชื่อเมืองเนี่ยแปลว่า City of Victory เลยทีเดียวนี่เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเขาต้องการจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยฉันเพิ่งชนะศึกใหญ่มาจ้าดังนั้นฉันฉลองด้วยการอวดรวยทั้งก้อนเนี่ยคือมัสยิดค่ะหนึ่งในมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดใน India เลยทีเดียวประตูชัยอันนี้นะคะชื่อว่าบุลันดาวาซาค่ะเป็นประตูชัยที่สูงที่สุดในโลกซึ่งอันนี้มันเป็นศิลปะแบบเปอร์เซียถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปะที่สวยที่สุดของ India นี่แหละตัวประตูเนี่ยมันจะโค้งเป็นรูปเหมือนเกือกม้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เหมือนแบบโชคดีอะไรสิ่งนี้ตั้งอยู่ในมัสยิดคือสุสานของคนคนหนึ่งนั่นก็คือท่านซาลิมซิสตี้นั่นเองท่านซาลิมซิสตี้นี่เป็นนักบวชนิกายซูฟีเขามีชื่อเสียงในฐานะคนที่คนไปขอลูกกันมีคนคนหนึ่งที่ไม่มีลูกนั่นก็คืออักบานั่นเองเนี่ยซาลิมซิสตี้ก็มีการทำนายกับอักบาว่าเดี๋ยวเธอจะมีลูกเพื่อกันไม่ให้ลูกตายเนี่ยเอาเมียที่ท้องมาฝากมาให้มานั่งสมาธิอยู่กับฉันแล้วลูกเธอจะรอดก็รอดจริงแล้วก็ลูกคนนั้นก็เป็นลูกชายด้วยแต่นี่ก็ถือว่าเป็นสุสานคนธรรมดาที่เล่นใหญ่สุดๆสร้างจากหินอ่อนทั้งหลังอีกอย่างหนึ่งที่สวยมากๆและอยากให้ทุกคนดูก็คือมันเหมือนมุ้งลวดอะทั้งหมดนี้คือหินอ่อนหนึ่งแผ่นซึ่งฉลุจนบางจนเราสามารถมองทะลุได้อันนี้เราเข้ามาในโซนส่วนตัวของอักบาละอาคารหลังแรกที่อยู่ข้างหน้าทุกคนตอนนี้นะคะก็คือดีวันอีคัสค่ะเป็นท้องพระโรงใช้ว่าราชการอาคารเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม2ชั้นแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นศิลปะที่ผสมผสานหลายศาสนามากเป็นเสาที่ทำไม่อิสลามเลยเพราะว่าถ้าซูมไปใกล้ๆมันเป็นพญานาคล้อมรอบหมดเลยอะซึ่งด้านบนน่ะก็เป็นที่ตั้งของบัลลังก์ที่อักบาจะนั่งอยู่แล้วก็มักจะเชื้อเชิญให้พวกกูรูของศาสนาต่างๆมาถกเถียงปัญหาศาสนากันเพราะว่าอักบาค่อนข้างจะเปิดกว้างศาสนาเราเห็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางบ่อน้ำนั่นไหมคะมันคือสถานที่ตั้งของวงดนตรีแทนที่จะซื้อลำโพงมาตั้งก็เอาวงดนตรีมาตั้งตรงนี้แล้วก็เปิดเพลงขับกล่อมทั้งวังในยามค่ำคืนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอนของอักบากันดีกว่านี่คือห้องนอนของอักบาซึ่งเล็กมากและแคบมากเพราะว่าพี่แกเนี่ยตัดบ้านของตัวเองออกเกือบหมดเพื่อที่จะยัดห้องสมุดนั่นเองแต่อักบาอ่านหนังสือไม่ออกค่ะอักบาฟังหนังสือเสียงทุกคืนค่ะอักบาจะให้คนมานั่งแล้วก็อ่านหนังสือให้ฟังด้านหน้านี่นะคะก็คือพระตำหนักโจดาไบเป็นพระมเหสีที่อักบารักที่สุดถึงตามตำนานจะบอกว่านี่เป็นที่อยู่ของโจดาแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นฮาเร็มที่อยู่รวมกันหลายๆคนมากกว่าไปดูที่อาคารต่างๆจะเห็นว่ามันแบบสลักสลาวิจิตรมากแล้วก็มีลายที่แบบอ่อนช้อยเพราะเป็นที่อยู่ของผู้หญิง ที่นี่ Baby Taj นะคะ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของสุสานของท่านอิติมัดอุดดุลลา ที่เนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของการสร้างทัชมาฮาล ท่านอิติมัดอุดดุลลาเป็นเหมือนที่ปรึกษาของอักบามาก่อน ก็ยกลูกสาวให้กับเจ้าชายซาลิม คนนี้ก็คือเหมือนกับเป็นพ่อตาของกษัตริย์ว่าอย่างนั้นเถอะ เขาก็เลยสร้างสุสานขึ้นมาโดยเป็นสุสานหินอ่อนทั้งหลัง เขาว่ากันว่าสิ่งนี้มันมีฉายาหนึ่งกล่องอัญมณีแห่งอัครารวบรวมความหรูหราไฮโซต่างๆเอาไว้ในตึกนี้ตึกเดียวเลยนะคะ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทคโนโลยีการลงสีลงไปในหินอ่อน วิธีการลงสีอะทุกอันเนี่ยมันไม่ใช่การวาดก็คือการเอาหินตัดเป็นรูปแล้วก็ฝังลงไปแล้วก็ทำให้มันเนียนไปเป็นลวดลายดอกไม้รูปทรงเลขาคณิตตัดหินแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นให้เป็นลายแล้วก็ฝังปึดลงไปในที่สุดเราก็จะวาร์ปไปที่ทัชมาฮาลค่ะเราน่าจะคุ้นเคยกันดีกับทัชมาฮาลในฐานะอนุสรณ์แห่งความรักทั้งหมดค่ะสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าชาจาฮันเขาอะมีเมียอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพระนางมุมตัชมาฮาลทั้งคู่ไม่เคยแยกจากกันเลยพอพระนางมุมตัชมาฮาลเนี่ยตายพระเจ้าชาจาฮันใจสลายค่ะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดจากคนที่เป็นผมดำเนี่ยตื่นเช้ามาคือหัวขาวทั้งหัวเลยไม่เป็นอันทำอะไรทั้งสิ้นอยากทำอย่างเดียวคือฉันจะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับเมียสุดที่รักของฉันก็เลยเป็นที่มาของการสร้างทัชมาฮาลใช้แรงงานฝีมือนะทั้งหมด
อืม อืม
22,000 คน import สุดยอดช่างฝีมือมาจากทุกที่ไม่ว่าจะเป็นจากอิหร่านจากตุรกีชาวเปอร์เซียรวมไปถึงเอาช่างฝีมือชาวอิตาเลียนหินอ่อนทั้งหมดเนี่ยเขาก็ขนมาจากมาครานาของราชสถานที่เขาว่ากันว่าเป็นแหล่งหินอ่อนที่ดีที่สุดในโลกฉันเอาที่สุดของที่สุดมารวมกันไว้ที่นี่นะคะชาจาฮันเนี่ยคิดเยอะขนาดที่ว่าจะต้องไม่มีอะไรมาทำลายสิ่งนี้ได้แม้แต่ตัวมันเองก็เลยให้คนสร้างหอขานอาซาน4หอที่แบบ4มุมของทัชมาฮาลให้เอ็นออกเผื่อว่าวันหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวหอขานอาซานเนี่ยมันจะได้ไม่พังใส่ตัวทัชมาฮาลเองเท่านี้ยังไม่พอค่ะมันอาจจะมีราชวงศ์อื่นในอนาคตมายึดอำนาจฉันไปก็ได้เดี๋ยวเขาจะทุบทัชมาฮาลของฉันทิ้งถ้าเราเดินเข้ามาใกล้ๆเราจะเห็นตึกสีแดงๆ2ตึกที่อยู่ประกบข้างตึกนั้นคือมัสยิดคนจะได้ไม่กล้าทุบเพราะว่าถือว่าเป็นศาสนสถานแล้วถ้าเราดูรอบๆกรอบประตูตรงนี้ค่ะเป็น calligraphy ข้อความที่เขียนเอาไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่สวรรค์ของฉันทั้งหมดเนี่ยมันมี concept ก็คือนี่คือสวรรค์ที่ฉันสร้างให้เธอนี่คือสวรรค์บนดินนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่บรรพบุรุษของทัชมาฮาลค่อยๆไล่มาทีละยุคว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนเราถึงคิดจะสร้างอะไรยิ่งใหญ่ระดับทัชมาฮาลขึ้นมามันมีการที่เห็นว่าบรรพบุรุษของฉันสร้างสิ่งหรูหราแบบนี้ฉันหรูขึ้นมาได้อีกหนึ่งเลเวลนะซึ่งจริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเมืองอัครามันจะมีเดลีหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าวันนี้เราเน้นเที่ยวไปที่อัคราเราก็เลยอาจจะพูดถึงแค่ในอัคราเป็นหลักค่ะ